สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอให้ท่านได้รับชมกับรถกระบะนะคะ สีดำค่ะทุกท่านดูดีดูหล่อจัดทรงลงแม็กเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะ ติดฟิล์มแล้วด้วยค่ะ ISUZU Dmax สองจุดห้า Hilander ปี ศูนย์แปด แท้ บอดี้สวย หน้าหลังเดิมๆค่ะ คัสซีสวยไม่มีผุนะคะ ภายในก็มาแบบสไตล์ของรถเดิมๆเหมือนกันนะทุกท่าน รถพร้อมใช้เลยนะคะ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มมีครบ พร้อมโอนได้เลย เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power นะคะ เบาะยังดีค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาด เรือนไมล์ขึ้นครบปกติ รถสามารถขับทางไกลได้นะคะ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ครบ ขับนิ่มๆ วิ่งได้ดี ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นราคาตัดเงินสดนะคะ ท่านใดถูกใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถนัดดูตัวรถตัวจริงกันได้ พิกัดอยู่ที่ตัวเมืองปทุมธานีเลยค่ะ โทรคุยสอบถามและอัปเดตสถานะของตัวรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจและเพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ